เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง มันแม่นความจริงอีหลีบ่อ่าเห็นเพจดังเพิ่นลงข่าวไว้ว่า คนในคณะแสงทองเริ่มทยอยประกาศลาออกจากวงกันบ้างแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะออกมาประกาศกันอีกพรึบมสันครับ โอ้โห นี่นะครับผมทั้งเพจเพจดังเลยนะครับ เพจอีซอขยี้ข่าวนะครับ เพิ่นลงไว้ว่าจังสี่ครับผมนี่ คณะแสงทองนี่ เริ่มประกาศลาออก เริ่มประกาศเริ่มทยอยประกาศลาออกจากวงกันบ้างแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะประกาศกันอีกพรึมวสันครับ เอาจังใดครับผม ซีแมนความจริงบอหรือว่าจังใดอ่ะจากที่เราเห็นกันนะครับผมคนแรกที่ประกาศลาออกนั่นก็คือ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะครับผมเพิ่นประกาศลาออกจากการเป็นผู้บริหารขอยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารของแสงทองฟินแลนด์อืมแต่ว่าเพิ่นกันยังสิดูแลและก็บริหารโตเกียวมิวสิกต่อไปนะครับอ่านี่นะครับผมหลังจากหมู่บ้านนี้เนาะที่เพิ่นได้ออกมานั่งไลฟ์สดแล้วก็เว้าถึงไทม์ไลน์ต่างๆ ประเด็นต่างๆ แล้วพ่อสรุปบทสรุปนะครับก่อนจะลงไลฟ์นะครับผมเพิ่นก็ได้บอกว่าประกาศลาออกยุติการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการนะครับก็เฮ็ดให้ชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตกอกตกใจกันทั่วประเทศเลยนะครับผมถึงการประกาศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในครั้งนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมคนที่สองที่ประกาศลาออกนั่นก็คือน้องน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลหวานน้อยนะครับผมน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์เนี่ยครับผมหนูน้องน้ำตาลน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พ้นสภาพการเป็นบุคลากรแสงทองฟินแลนด์ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนชีวิตทุกคนต้องเดินหน้าขอออกมาอยู่จุดที่สบายใจและไม่อึดอัดเรื่องนี้หนูได้คุยกับพี่แพรวและปรึกษากับพี่บิ๊กแล้วค่ะตัดสินใจดีแล้วขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังยังรักและคิดถึงทีมงานทุกคนดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งในวงแสงทองฟินแลนด์ยังเคารพพี่แพรวพราวเสมอเหมือนเดิมทุกอย่างขอบคุณค่ะแล้วก็มีสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับหนูมาด้วยกันก็กลับด้วยกันค่ะนี่เนาะก็หมายถึงพี่ชายของเพิ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอ่ะพ่ออ้ายเพิ่นประกาศลาออกน้องสาวก็เลยประกาศลาออกตามนะครับอ่ะแล้วพ่อที่นี่กลับมาเห็นว่านี่แหละครับเพจดังบอกว่าในขณะนี้เริ่มทยอยประกาศลาออกกันจากวงกันบ้างแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีประกาศออกมากันอีกต่อเอ๊ะสิเป็นจังใดอ่าแต่จริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้ว ก็เว้ายากเนาะพี่น้องเนาะเฮากับเป็นเฮาก็ยังเป็นกำลังใจให้วงเพิ่นคือเก่าอ่าต่อว่าให้ว่าหัวหน้าวงเพิ่นอาจจะเฮ็ดผิดพลาดไปเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ออกมา เว้าอยู่เทิงเวทีประกาศบนเวทีทั้งน้ำตาเพิ่นก็บอกว่า มนุษย์ทุกคนแหละครับก็ต้องเคยทำผิดพลาดกันบ้างแต่ว่าพอผิดพลาดแล้วเฮาสิแก้ไขมันจั่งใด และเพิ่นก็บอกว่าสังคมเนี่ย จะให้โอกาสเพิ่นแก้ไขบ่เพิ่นพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงต่อไป และก็เพิ่นก็อยากนำพาวงของเพิ่นไปต่อนะครับเพราะว่าวงนี่วงของแพรวพราวแสงทองนี่เพิ่นก็สร้างมาเป็นสิบปีแล้วก็บ่อยากให้มาพังเพราะเพิ่นและเพิ่นก็เป็นห่วงสมาชิกในองค์กรทุกคนนะครับเป็นห่วงลูกๆลูกทีมทุกคนที่เกือบร้อยชีวิตเนี่ยและก็อยากนำพาวงไปต่ออ่าการเว้าในครั้งนี้นะครับผมกับ ก็เข้าใจเพิ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของแพรวพราวคนเดียวแล้วเพิ่นก็ ออกมาขอโทษยอมรับผิดแล้วรู้สึกว่าเจ้าของผิดแล้วและทีนี้ผมอยากให้องค์กรเพิ่นเดินหน้าต่อยังยังมีบางข่าวนะครับก็บอกว่า อ่าเจ้าภาพก็เริ่มพิจารณา การที่จะจ้างแล้วหรือว่าพิจารณางานของทางแสงทองแล้วอันนี้ผมก็ไม่อยากให้ไปกระทบถึงเรื่องงานนะครับน่าอยากอยากจะให้ ให้เขาเอ่นว่า อ่า มองแค่เป็นความผิดของแม่แพ้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเป็นความผิดของคนสองคนแม่นบ่พี่น้องครับหรือว่าสังคมว่าจังได เอฟ ซี แฟนคลับว่าจังไดอันนี้ผมก็บ่กล้าแสดงความคิดเห็นหลายเนาะพี่น้องเนาะก็อยาก เว้าให้ซอฟที่สุดนั่นแหละครับอ่ะพอที่นี่พ่อเพจดังนะครับยังเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับ ขออ่าขอบคุณข้อมูล ข่าวนำนะครับผม อ่ะเพิ่นได้ลงข่าวแบบนี้ไว้เพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าตามข่าวเลยจ้ามีนักร้องออกมาแล้วว่าสั่น อืมเพิ่นก็บอกว่านี่นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางเพจเพิ่นเองเลยนะครับเพิ่นก็มาคอมเมนต์เจ้าของก็บอกว่าเหมือน รอตามข่าวเลยวางสิครับอืม อืม อืม นี่เนาะครับอ่ะ แล้วเพิ่นก็ยังลงอีกบอกว่าเดี๋ยวรอให้ชัวร์ก่อนนะคะเพราะสายนี้ซ้อมไม่ค่อยถนัดแต่ข้อมูล อ๋อแต่เริ่มมีข้อมูลของฝ่ายหญิงกับมือที่สามบ้างแล้วขอดูแรงลมก่อนนะคะเพราะว่าไม่ต้องการสื่อให้คนมองข่าวบันเทิงหรือเรื่องนี้ อ๋อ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 ไม่อยากสื่อให้ให้มองเป็นข่าวบันเทิงเนาะ อืม อืมอืมเข้าใจครับ นี่ครับบางคนก็บอกว่าขอให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งวงใหม่ อ่าเป็นลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นไปเลยครับอืม นี่ก็บอกว่ารอชมกันต่อไป บางคนก็ว่าถ้าเป็นผมผมก็ออก บางคนก็บอกว่าลูกน้องหมดศรัทธา บางคนก็บอกว่าเห็นใจผู้ใหญ่บ้านค่ะ รักมากก็เจ็บมาก อืม บางคนก็บอกว่า อยากบอกว่ารู้จักแพรวพราวก็เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ครับ หลายๆคนก็บอกว่าคือเชียร์ให้ผู้ใหญ่บ้านไปเปิดวงใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็อีกสำหรับข่าวที่ว่าจะมีศิลปินลาออกบออันนี้ก็ต้องมาตามข่าวกันต่อไปนะครับ แต่ว่าจังใดผมกับยัง อ่าเขาเอิ้นว่าอยากให้องค์กร อยากให้วงแสงทองฟินแลนด์นี่เดินหน้าต่อไปนะครับหลาผมก็เชื่อว่าศิลปินในวงหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจหัวหน้าทางแพรวพราวแสงทองในเพิ่นยอมรับผิดแล้วเพิ่นพร้อมจะแก้ไข และเพิ่นก็จะออกมาปกป้องวงของเพิ่นนั่นแหละครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับวงนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับแค่แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันบ่ได้เกี่ยวกับวงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอ่อคอมเมนต์กันหลายครับพี่น้อง อืม ครับ แล้วเมื่อคืนนี้งานเมื่อคืนนี้ที่แสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตคนกลับไปกำลังใจทั้งแสงทองฟินแลนด์กันหลายอยู่อ่าแล้วคืนนี้นะครับผมก็เห็นว่าน่าจะมีงานวันที่ยี่สิบสามเนาะอยู่ที่อุดรธานีว่าสิเป็นจังใดนะครับ เพราะว่าขึ้นโปสเตอร์ไว้ก็มีทั้งผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีแพรวพราวก็มี แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแล้วว่าบ่ได้ไปงานนี้นะครับผม แล้วทั้งคือตอนนี้ก็เห็นใจทั้งเจ้าภาพนำบางทีเจ้าภาพจ้าง เจ้าภาพก็อยากจ้างอยู่เพราะว่า กะ เขาเอิ้นว่าหยังมันบ่ได้เกี่ยวกับวงแหมแต่ว่าที่นี่แฟนคลับหลายๆคนกะ เออแฟนคลับกะบางคนกะ ประมาณว่าบ่ยอมรับแล้วก็ ให้อ่ายัง ยังบ่ให้อภัยประมาณนี้แหมมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะครับผมการที่ สิมีข่าวประมาณ มือที่สามหรือว่า นอกใจกันจั่งซี้ครับพี่น้องตอนนี้เพราะว่าข่าวช่วงนี้กำลังมาแรงเนาะอย่างข่าวที่ดังๆอยู่ช่วงนี้ก็นี่ปัญหาเลิกรากันปัญหามือที่สามอิหยังซี้เยอะแยะแหมครับพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นอ่ากระแสที่สังคมก็จะจับจ้องเป็นพิเศษเนาะการที่ยังคุณแพรวพราวแสงทองนี่สิได้กัน ให้อภัยจากสังคมนี่ก็ต้องใช้เวลาอยู่นะครับผมแต่จั่งใดก็ผมก็ยังให้กำลังใจคือเก่าครับทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแล้วก็ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่ะรู้สึกผิดแล้วก็ยอมรับผิดออกมาขอโทษแล้วก็ ก็ต้องรอ เบิ่งกันว่าสังคมสิ ให้โอกาสเพิ่นได้อ่า แก้ไขแล้วก็ได้อ่า ปรับปรุงตรงนี้บอนะครับผม อืม อ่ะแต่ว่าตอนนี้คือเป็นห่วงที่สุดก็คือเป็นห่วงลูกทีมในองค์กรว่าจะเป็นยังไงจะเดินหน้าต่อยังไง แต่ผมเชื่อนะครับเชื่อในเชื่อมั่นว่าแพรวพราวแสงทองเพิ่นจะต้องทำทุกวิถีทางนั่นแหละทำยังไงก็ได้สุดความสามารถให้วงของเพิ่นเดินหน้าต่อไปให้ได้เนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานแสงทองฟินแลนด์นำนะครับผมอ่ะโอเคครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ